โอ้โห คุณตาครับ คุณหมวยที่มาทานอาหารร้านเราเมื่อกี้นี้เพิ่งขับรถออกไปแล้วโทรมาบอกว่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่โต๊ะครับ
อ้าวเหรอคะ งั้นพี่เสือรีบไปเช็คที่โต๊ะด่วนเลยค่ะ
คุณหมวยบอกว่ามีเงินในกระเป๋า 5,000 ครับ
คุณตาคะป้าเจอกระเป๋าตังค์ที่โต๊ะอาหาร น่าจะเป็นของลูกค้าที่ลืมทิ้งไว้ค่ะ มีเงินอยู่ในกระเป๋า3,000นะคะ
3,000เองเหรอ
ป้าเจอแค่3,000นะคะ คุณตาคะป้าไม่ได้เอาไปนะคะ มีแค่นี้จริง ๆ ค่ะ
แล้วเงินมันหายไปไหน
พี่เสือใจเย็นๆเดี๋ยวตาจัดการเองค่ะ งั้นป้าแอ๋วเอากระเป๋าตังค์มาให้ตานะคะ ไม่มีอะไรละป้าแอ๋วไปทำงานต่อเถอะค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณตาครับ แต่คุณหมวยยืนยันว่าในกระเป๋าตังค์มีเงินอยู่ตั้ง 5,000 นะครับ
ตารู้ค่ะพี่เสือ แต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ที่มาโทษกันค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้ตาจัดการเอง
ทำไมล่ะครับ ก็เห็นเห็นอยู่ป้าแอ๋วต้องเอาเงิน 2,000 นั้นไปแน่ๆ
และพี่เสือแน่ใจได้ยังไงคะว่าป้าแอ๋วเป็นคนเอาไป
แน่ใจสิครับ ก็คุณหมวยยืนยันว่าในกระเป๋าตังค์มีอยู่ 5,000 ตอนนี้เหลือแค่ 3,000 เลข 2,000 หายไปไหนครับ ป้าแอ๋วนั่นแหละเอาไป ป้าแอ๋วฉลาดมาก มีอยู่ 5,000 หยิบไปไม่หมด คิดเหรอว่าคนอื่นจะไม่รู้
ตอนนี้ในกระเป๋ามีครบ5,000แล้วนะคะ พี่เสือเอากระเป๋าตังค์นี้ไปคืนคุณหมวยนะคะ
ได้ครับคุณตา เดี๋ยวผมจัดการให้
สวัสดีค่ะคุณตา สวัสดีค่ะคุณเสือ
ผมกำลังจะเอากระเป๋าตังค์ไปคืนคุณหมวยอยู่พอดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ยทำไมเงินในนี้มี5,000
เอ้า ก็คุณหมวยแจ้งผมว่าในกระเป๋าตังค์มันมีเงิน 5,000 ไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ ฉันขอโทษทีค่ะ ทีแรกฉันก็ไปกดตังค์มา5,000ละค่ะ แต่ฉันลืมไปว่าฉันจ่ายค่าอาหารที่ร้านคุณไปแล้ว2,000ในกระเป๋ามันต้องมีแค่3,000ละค่ะ พวกคุณใส่เติมมาให้ฉันเหรอคะ ฉันไม่เอาหรอกค่ะ พวกคุณเป็นคนดีจริงๆอ้าว2,000ฉันคืนให้
ขอบคุณมากๆค่ะคุณหมวย
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
พี่เสือเห็นหรือยังคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินคนอื่นเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ ผมขอโทษนะครับ
พี่เสือช่วยไปตามป้าแอ๋วมาเจอตาหน่อยค่ะ
คุณตาให้ป้ามาหามีอะไรเปล่าคะ
อันนี้เงิน2,000ตาให้ค่ะ
ให้ป้าเหรอคะ
เป็นรางวัลแห่งความซื่อสัตย์นะคะ